สวัสดีครับ นี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS ซุปเปอร์ไฟท์ เสาร์ที่ 15 มีนาคมโดย Hongdangsurin มวยไทยเกียรติเพชร SKS ซุปเปอร์ไฟท์จัดโดยโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรแล้วก็โปรโมเตอร์อูดูดอน สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะทุกวันเสาร์ 14:30 น.ทาง PPTV 36 ทั้ง 4 คู่ในวันนี้ขอบอกว่าเข้มข้นเหมือนเดิม วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ด เสิร์ฟส่งตรงถึง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่มวยคู่หนึ่งถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่น่าดูวันนี้ดวลกันที่พิกัดน้ำหนัก119เพชรตะวันอนิตยาพรวันนี้ดวลกับซุปเปอร์จังสอรุ่งศักดิ์ ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่ 1 เพชรตะวันอนิตยาพรพบกับซุปเปอร์จังสอรุ่งศักดิ์ ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ เพชรตะวันอนิตยาพร อายุ 16 ปี 175 เซนติเมตรจากจังหวัดนครราชสีมา สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้น็อกยก 2 สกาต่อคงอิน ชนะคะแนนระฆังทองสิทธิ์อุดมชัย และครั้งหลังสุดแพ้น็อกยก 5 ดาวสยามสอเดชพันธ์ ทางด้านคู่ชกซุปเปอร์จัง สอรุ่งศักดิ์ อายุ 15 ปี 170 เซนติเมตร จากจังหวัดสมุทรสาคร สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะน็อกยก 2 หยกมาเหสวนผู้กององค์ตม ชนะน็อกยก 2 ดาวสยามสอเดชพันธ์ และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนในการขึ้นชกแก้มือกับดาวสยามสอเดชพันธ์ ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆของเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะ AFC เพชรตะวันเนี่ยขวาแข้งขวาหมัดขวาขาแลกขาลุยเข่าในเนี่ยทำได้ดีขณะที่ซุปเปอร์จังนะซุปเปอร์จังเนี่ยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคมสรีระรูปร่างดี มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรตะวันนะมองว่าเพชรตะวันนี่ขาแลกขาลุยยืนระยะเก่งขณะที่ซุปเปอร์จังเนี่ยโดนหนักๆไม่ได้นะโดนมียุบมีย่นเหมือนกันวันนี้เพชรตะวันเบียดบทเบียดบทเพชรตะวันจะเบียดเฉือนชนะซุปเปอร์จังสอรุ่งศักดิ์เบียดเบียดชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ก็เป็นคู่2ที่น่าดูสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์วันนี้อัดกับฤทธิชัยพอหอมกลิ่นที่พิกัดน้ำหนัก126ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่ 2 สิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์พบกับฤทธิชัยพอหอมกลิ่น คู่นี้ชกกันที่พิกัด 126 ปอนด์ สิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์ อายุ 23 ปี 175 เซนติเมตร จากจังหวัดนครราชสีมา สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนขุนพลช้างบ้านราช ชนะน็อกยก 3 พายุสายโชติบางแสน และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 1 สมานทองสิงห์สมัย ทางด้านคู่ชกฤทธิชัยพอหอมกลิ่น อายุ 19 ปี 172 เซนติเมตร จากจังหวัดอุบลราชธานี สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด เสมอกับแพตตี้สอพงษ์อมร แพ้คะแนนแพตตี้สอพงษ์อมร และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนรุ่งเพชร เพชรเจริญ ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆของเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
เปิดเกมเนี่ยก็ต้องสิงห์ปืนใหญ่สิงห์ปืนใหญ่ซ้ายนะประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวขณะที่ฤทธิชัยเนี่ยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่สิงห์ปืนใหญ่หงแดงมองว่าสิงห์ปืนใหญ่มวยทางซ้ายประเภทขาแลกขาลุยอาวุธหนักแรงทุกลูกนะวันนี้เดินเบียดเดินชนเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัววันนี้จะเบียดเฉือนชนะฤทธิชัยพอหอมกลิ่นเบียดเบียดมาที่คู่3คู่3สเตฟานสตอเหี่ยวบางแสนวันนี้เจอวันพิชิตหรือวันผู้ใหญ่เพชรพรหมคุณมวยไทยพิกัดน้ำหนัก119ไปดู3ฟอร์มล่าสุด
คู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการสเตฟานสอทอเหี่ยวบางแสน พบกับวันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทย ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ สเตฟานสอทอเหี่ยวบางแสน หรือรักแสนสุขสอทอเหี่ยวบางแสน อายุ 20 ปี 173 เซนติเมตร จากจังหวัดอุดรธานี สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุดชนะรวดทั้ง 3 ครั้ง ชนะน็อกยก 3 ฤทธิชัยพอหอมกลิ่น ชนะคะแนนเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 3 ทับหลวงเพชรเกียรติเพชร ทางด้านคู่ชกวันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทย อายุ 15 ปี 170 เซนติเมตร จากจังหวัดร้อยเอ็ด สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนมนแคนบูมเด็กเซียน ชนะน็อกยก 3 เพชรตาขุนสอพงษ์อมร และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 2 ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจ ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆของเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
สเตฟานเนี่ยขวาครบเครื่องนะ FC นาทีนี้สเตฟานเก่งมากๆเมื่อก่อนถือว่าดันดาดตอนนี้สเตฟานถือว่าเป็นนักชกระดับแถวหน้าได้เหมือนกันแข้งขวาหมัดขวาเนี่ยออกได้ดีขณะที่ในแข็งแกร่งแข็งแรงส่วนวันผู้ใหญ่นะหรือว่าวันพิชิตคนเดียวกัน วันผู้ใหญ่วันพิชิตเนี่ยเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคมในเหนียวแน่นสรีระรูปร่างดี มวยคู่นี้เป็นการดวลกันระหว่าง ครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่นะสเตฟานก็ครบเครื่องวันผู้ใหญ่ก็ครบเครื่องวันนี้ซ้ายกับขวาเจอกันหงแดงชอบไปที่ซ้ายของวันผู้ใหญ่หรือวันพิชิต วันนี้ดูว่าสรีระรูปร่างอาวุธออกได้หนักแรงเบียดบทเบียดบทวันนี้วันพิชิตหรือวันผู้ใหญ่จะเบียดเฉือนชนะสเตฟานสทเหี่ยวบางแสนสนุกมาที่คู่เอกสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินวันนี้ดวลกับเพชรเหนือตองเขาเชียงใหม่หรือว่าจักรชัยสอนดำเนินคนเดียวกันที่พิกัดน้ำหนัก128ไปดู3ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่ที่ 4 คู่เอกของรายการสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน พบกับเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์ สิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน อายุ 21 ปี 170 เซนติเมตรจากจังหวัดสงขลา สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ไม่เคยแพ้ใครชนะรวดทั้ง 3 ครั้ง ชนะน็อกยก 3 มังกรเหล็ก เปิ้ลนคร ชนะคะแนนจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ต และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเจนเชิงพุ่มพันม่วง ทางด้านคู่ชกเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ อายุ 19 ปี 168 เซนติเมตร จากจังหวัดพิจิตร สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนคทาเพชรสิงห์มาวิน ชนะคะแนนขุนสยามเพชรพรหมคุณมวยไทย และครั้งหลังสุดแพ้น็อกยก 2 ขุนสยามเพชรพรหมคุณมวยไทย ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆของเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
สิทธิศักดิ์เนี่ยขวาใน AFC เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพขณะที่จักรชัยเนี่ยเป็นมวยขวาเหมือนกันจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายเข้าออกรวดเร็วนะ สมองมวยหลักเหลี่ยม IQ เนี่ยอยู่ที่ เพชรเหนือหรือว่าจักรชัยขณะที่บูดูดันขาแรกขาลุยก็ต้องสิทธิศักดิ์วันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะหงแดงมองว่าสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินเนี่ยในดูแกร่งดูแรงเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนดูซิว่าจักรชัยหรือว่าเพชรเหนือนี่มียุบมีย่นไหมถ้ามียุบมีย่นหายใจไม่ทันหายใจทางเหงือกวันนี้เสร็จแต่ถ้าเกิดว่าไม่มียุบไม่มีย่นพริ้วนะพริ้ววางแข้งพริ้ววางแข้งวันนี้เพชรเหนือก็มีโอกาสมาได้มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่สิทธิศักดิ์ชอบไปที่ขาแรกขาลุยยืนระยะเก่งเบียดชนเข่าในดูดีกว่าวันนี้นะวันนี้สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินจะเบียดเฉือนชนะเพชรเหนือตองเขาเชียงใหม่เบียดเบียดชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะ หงแดงชอบไปที่ วันพิชิตหรือวันผู้ใหญ่เพชรพรหมคนมวยไทย วันนี้ดูว่าอาวุธหลากหลายซ้ายนี่แน่นอนมากๆฝีมือได้นะรุกรับเก่งวันนี้ วันพิชิตจะเบียดเฉือนชนะสเตฟานเลขาหมาน้อยหรือสเตฟานสทเหี่ยวบางแสนเบียดนี่คือชอบหนึ่งชอบสองวันนี้หงแดงชอบไปที่สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินชอบไปที่การยืนระยะเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนยืนระยะดูดีกว่าวันนี้สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินจะชนะเพชรเหนือตองเขาเชียงใหม่หรือจักรชัยสอดำเงินสนุกส่วนชอบ3หงแดงชอบไปที่เพชรตะวันอนิตยาพร ชอบไปที่ในดูดีกว่านะขาแรกขาลุยยืนระยะดูดีกว่าขณะที่คู่ต่อสู้นะชอบเหี่ยวปลายวันนี้ เพชรตะวันเบียดบทเพชรตะวันจะเบียดเฉือนชนะซุปเปอร์จังสอรุ่งศักดิ์สนุกส่วนชอบสุดท้ายชอบไปที่สิงห์ปืนใหญ่วันนี้สิงห์ปืนใหญ่ดูแน่นอนมากๆเป็นมวยซ้ายเตะขาต่อยหมัดต่อยตัวขณะที่ฤทธิชัยในจังหวะฝีมือครบเครื่องโดนหนักๆนะวันนี้ถ้าเกิดว่าฤทธิชัยมียุบมีย่นมีออกอาการให้เห็นวันนี้หงแดงมองว่าสิงห์ปืนใหญ่ซึ่งเป็นมวยมีนาทีทองจะเบียดเฉือนชนะฤทธิชัยพอหอมกลิ่นเบียดเบียดนี่คือชอบ4มวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight เสาร์ที่15 มีนาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแหงกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ